เน้นบริการ ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำร้านแว่นตา Number 9 Optic ครับซึ่งเป็นร้านแว่นตาที่มาตรฐานนะครับ อย่างแรกที่อยากแนะนำก็คือเรามีกรอบที่หลากหลายนะครับมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะครับ อย่างที่สอง เรามีเลนส์ แบรนด์ทุกแบรนด์ที่ท่านต้องการนะครับอย่างเช่น Essilor Hoya นะครับ จากนั้นเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่วัดตาที่ครบครันทันสมัยนะครับ อย่างที่ต่อมาก็คือเรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับ วันนี้ท่านมา ใช้บริการที่ Number 9 Optic รับรองได้ว่าท่านต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับและมีการประหยัดคุ้มค่านะครับ แล้วก็ตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอนครับหลังจากนั้นเรายังมีบริการหลังการขายที่ เป็นพิเศษนะครับลูกค้าที่ใส่แล้วไม่สบายตานะครับเราแก้ไขให้ใหม่นะครับ อีกครั้งท่านจะได้มี แว่นตาที่เหมาะสมกับบุคลิกของท่านนะครับ มีแบบให้เลือกเยอะนะครับ แล้วก็มีเลนส์ให้เลือกทุกแบรนด์นะครับอย่างที่ต่อมาก็คือเราสามารถที่จะใช้บริการทั้ง รถหน่วยรถด้วยนะครับคือ ไปบริการถึงที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ขอเรียนเชิญลูกค้าที่ คิดว่าต้องการใช้แว่นนะครับมาใช้แว่นใช้บริการกับ Number 9 Optic ของเรานะครับรับรองไม่ผิดหวังครับ สำหรับ Number 9 Optic ของเรานะครับก็มีช่างผู้ชำนาญการนะครับ ที่มีประสบการณ์อยู่กับแว่นตามากว่า 20 ปีนะครับ ทางขวามือผมก็คือนะครับ ช่างเล็กนะครับเดี๋ยวให้ ช่างแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายชัยวุฒิ ชัยนีหรือว่าช่างเล็กนะครับมีประสบการณ์ในการทำงานมากกว่า 20 ปีในวงการแว่นครับ
ท่านที่สองครับ
สวัสดีครับผมนายอนุชา แสงดีหรือช่างแบงค์นะครับมีประสบการณ์การทำงานในเรื่องของการวัดสายตาประมาณ 12 ปีครับ
นะครับทั้งสองท่านนะครับนอกจากจะเชี่ยวชาญในการวัดตาแล้วก็ ประกอบแว่นนะครับก็ยังมีอัธยาศัยดีนะครับในการบริการนะครับ ท่านมาหาช่างสองท่านนี้แล้วท่านต้องได้ความประทับใจครับรู้สึกสบายใจกลับไปอย่างแน่นอนครับ ครับจากนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้มาดูว่ากรอบที่เรามีอยู่นะครับมีความสวยงามทันสมัยนะครับท่านใส่แล้วจะเสริมบุคลิกของท่านครับ วันนี้นะครับก็มีทั้ง ยี่ห้อคาเรล่านะครับยี่ห้อ แบรนด์ของชามังนะครับซึ่งรู้จักกันมาหลายปีนะครับ ท่านไม่มีความผิดหวังแน่นอนนะครับเกี่ยวกับการมาเลือกกรอบตรงนี้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับเป็นของชามังนะครับ ใส่เบาสบายนะครับ แข็งแรงนะครับตรงนี้ นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคาเรล่านะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับจ็อบนะครับแล้วก็จิ๊บนะครับ แล้วก็มีหลายหลายแบรนด์นะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ วันนี้ก็ขอรับประกันว่ากรอบแว่นนั้นนะครับมีความสวยงามแล้วก็ มีแฟชั่นอยู่ในตัวอีกด้วยนะครับ โอเคครับ ต้องไปเอาข้าวอีกเลย เรียนแล้ว ถึงมาสยาม เดี๋ยวก่อนพี่ คือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดตาของเรานะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ อยู่ในมาตรฐานนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเช็คได้ทุกอย่างอย่างเช่นสายตามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับตรงนี้ก็อยู่ในส่วนที่มาตรฐานในการวัดตานะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการมาใช้บริการร้านแว่นตาอนันต์ตา OPTIC นะครับก็มาใช้บริการได้ที่ พาราไดซ์เพลสครับชั้น 2นะครับ ถนนศรีนครินทร์55นะครับ ก็ เบอร์ส่วนเบอร์โทรนะครับ 063-672-4349 นะครับ ท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณครับลูกค้าที่มาใช้บริการอยู่ตลอดนะครับขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการนำนาย OPTIC ครับขอบคุณครับ